ส่วนตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ปรับได้3จุดมีปรับ rebound นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ปรับ preload นะครับแล้วก็ปรับ อันนี้เขาเรียกว่าปรับอะไรวะ ผมจำไม่ได้นะครับ มันจะเกี่ยวกับเรื่องแก๊สนะครับเวลาช่วงยุบช่วงคืนตัวอะไรเงี้ย อันนี้ปรับได้3จุดนะตัวนี้ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึง ต้องไปศึกษาก่อนว่าต้องปรับยังไงเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน อันนี้ก็เป็นคอมนะครับ ตัวปรับแก๊ส ตัวปรับ preload ตรงนี้ ส่วนตัวปรับ rebound ตรงนี้นะครับฟังเสียงนะ ปรับ rebound ตรงนี้ ก็ ชื่อก็สวัสดีนะผมวันนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนโช๊คหลัง Lead125 นะครับ นี่ตัวนี้เลย อันนี้เป็นโช้ค OKD นะครับ OKD Thailand อันนี้เป็นของคนไทยนะ ก็ตัวนี้เป็น ตัวล่าสุดเลยยังไม่เปิดตัวนะแต่ว่าผมได้มาก่อน แต่ตัวที่ เขาเรียกว่านะมันจะมีตัว รุ่นก่อนหน้านี้ครับ ราคามันจะอยู่แค่ 4,450 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ปรับได้3จุดมีปรับ rebound นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ปรับ preload นะครับแล้วก็ปรับ อันนี้เขาเรียกว่าปรับอะไรวะ ผมจำไม่ได้นะครับ มันจะเกี่ยวกับเรื่องแก๊สนะครับเวลาช่วงยุบช่วงคืนตัวอะไรเงี้ย อันนี้ปรับได้3จุดนะตัวนี้ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึง ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ เร็วๆนี้อาจจะเปิดตัวนะ ก็ ไปตามกันได้พวกใน Shopee ก็ได้หรือสั่งทางเพจ OKD ก็ได้นะครับผม ใน กล่องก็จะประมาณนี้ จะให้ตัวปรับ มานะครับ มีหกเหลี่ยมแล้วก็ ตัวปรับอันนี้ปรับรูอันนี้นะครับ แล้วก็คู่มือประกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ฝนไม่ตก พูดไปไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเอาเป็นว่าเรามารื้อรถกันดีกว่า ก็ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอด U-box นะครับ ถอดจุดนี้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  แล้วก็ตรงนี้2จุดนะครับประมาณนี้เราก็ยก U-box ออกมาได้เลย แล้วก็ขันน็อตข้างล่างนี้ออกโอเคเรามาลุยกันเลยแต่ตอนนี้ฝนแม่งตกพูดไปก็แข่งกับฝนนะเสียงดัง ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เราก็ต้องขันตัวนี้ออกมานะครับตัวล่าง แล้วก็ พอเราถอดยูบ็อกใช่ไหม น็อตมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ตัวขาวๆตรงนี้ ตรงนี้เราก็ต้องใช้ประแจนะใช้ประแจขันออกมา ได้หรือเปล่าวะ ชนอันนี้แน่เลยว่า ไม่แน่ใจเราต้องถอดดูนะ ตอนนี้ผมก็ไม่เคยถอดเหมือนกัน ลองหมุนนะ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เหี้ยไม่อยากเข้าเย็น โอ้ย นี่ ยังไม่เข้าอีก เราอยู่ไหนวะ
มาจุดนี้
อีก โอเค เหมือนยังเข้าไม่สุดนะ ต้องหมุนมา
ไม่มีแหวนใช่ไหม
ไหนมีวะเหมือนมีนะ
ฮะ
ให้เหมือนให้มาอยู่
ได้ละ อ่ะ อุ้ย
ยาก ใส่โชคตัวเดียว โอ้ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างที่จะยาก พอสมควรเลย ในตัวนี้ น็อตตัวนี้นะ มัน สั้นไปนะน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมมันสั้นไปต้องซื้อน็อตใหม่มานะ ซื้อน็อตใหม่มาแล้วก็ซื้อไอ้ตัวข้างบนเนี้ยตัวข้างบนใช้ได้นะ น็อตเดิมตัวข้างบนใช้ได้ครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้ ตัวนี้มันสั้นไปของเดิมอะ ของเดิมโชคเดิมไปไหนอ่ะ เทียบให้ดูนะครับ อันนี้ของเดิมมัน เห็นไหมตรงนี้มันจะบางกว่า ตรงน็อตเนี่ย มันจะบางกว่านะครับเห็นไหม บางกว่า ส่วนของโช้คแต่ง OKD นะครับ มันจะหนากว่าเยอะเลยเนี่ยหนากว่าเยอะเลย หลายมิลอยู่ ก็ต้องหาซื้อน็อตใหม่มา ตอนนี้ยัง ใช้ไม่ได้ ผมรู้สึกว่า มันเริ่มหวานแล้วเนี่ยเห็นไหม เริ่มหวานแล้ว เริ่มจะ ไม่ work แล้ว <laughs> มันหวานแล้วน็อตผมตอนนี้ ผมเข้าไม่ถึงนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะใส่ด้วยกันได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ต้องหาน็อตใหม่มา ที่เหลือก็ต้อง ประกอบคืนเข้าล่าง ตอนนี้คือรื้ออย่างเยอะ ก็ตอนนี้นะครับผม หลังจากเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ น็อตตัวนี้นะ น็อตตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะปีนเกลียวไปแล้ว เพราะว่ามัน สั้นไง แล้วมันสั้นต้องหาซื้อน็อตใหม่นะครับ กลัวขี่ๆแล้วมันกระเด้งกระเด้งกันหลุดนี่ชิบหายเลยนะ ก็หาซื้อน็อตใหม่ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ สีสวยอยู่ ก็ทดลองขี่มาแล้วรอบนึง รู้สึกว่า แข็ง เพราะว่าผมยังไม่ได้ตั้ง ยังไม่ได้ปรับไง ยังต้องไปศึกษาก่อนว่าต้องปรับยังไง เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน อันนี้ก็เป็นคอมนะครับ ตัวปรับแก๊ส ตัวปรับ preload ตรงนี้ ส่วนตัวปรับ rebound ตรงนี้นะครับ ฟังเสียงนะ ปรับ rebound ตรงนี้ ก็ เอาไว้ ไปหาน็อตใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ จะมาปรับดูนะฮะ ปรับดูแล้วก็ มารีวิวเป็นคลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้เอาเป็นใส่แค่นี้ก่อน แค่ใส่ก็ กินเวลาไปเกือบ2 ชั่วโมงนะ เพราะว่ามัน รื้อตรงเนี้ย มันรื้อยากครับ จะถอดชุดสีก็ถอดไม่ได้ ก็เลยต้องแบบแง้มๆเอา แต่ก็ใส่ได้แล้ว โอเค สวยดีนะตัวนี้ กระปุกข้างมันเอียงๆนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะ หลังจากคลิปนี้ออกไปนะคิดว่าน่าจะเปิดตัวแล้วแหละ ตัวนี้ราคา เปิดอยู่ที่ 6,400มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เพิ่มมาคือตัวปรับคอมนะครับ ตัวนี้จะปรับ มี3จุด rebound preload แล้วก็คอมนี้ก็ปรับได้เหมือนกัน ปรับได้หมดเลย ปรับแล้วจะมีเสียงก็แก้วแก้งนะ เราต้องมาลองดูอีกทีนึงว่าปรับยังไง โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ